ตอนมี่มาใหม่ๆเนี่ยมี่ก็ไปตากแดดนอกบ้านเฮ้ยมันไม่มีแดดเราอยากกินเราทำไงเราไม่รู้ไงดังนั้นมี่จะบอกว่าตัวนี้นะคะสามารถไปหาซื้อได้เรา
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะวันนี้มาพบเจอกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง holiday ของมี่เนาะก็จะอยู่ในช่วงคริสต์มาสเนาะจริงๆมี่ก็หยุดตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสแล้วนะคะมี่จะหยุดสองสัปดาห์นะส่วนสามีกับลูกเนี่ยสามีก็ holiday ตรงกับมี่เนาะแล้วก็ลูกโรงเรียนปิดพอดีเนาะเราก็จะมีกิจกรรมทำที่บ้านกันบ้างหลังจากที่ทำงานมายาวนานมากเนาะวันนี้นะคะมี่มีเวลามี่ก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องดีๆให้กับเพื่อนๆฟังกันอีกเช่นเคยเนาะก็จะบอกว่าช่วงคริสต์มาสเนาะเราก็จะเป็นอะไรที่ แกะของขวัญกันซึ่งมี่ตอนแรกแกะไปแล้วนะก็มันนึกขึ้นได้เฮ้ยเดี๋ยวมาทำคลิปบอกกับเพื่อนๆดีกว่าเนาะว่าบางคนน่ะเนาะก็อาจจะเป็นอะไรมี่พูดถึงกรณีเมียฝรั่งที่เดินทางมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศบางคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้บางคนอาจจะรู้แล้วถ้ารู้แล้วยังไงผ่านคลิปนี้ไปได้เลยเนาะก็มี่กำลังจะบอกว่ามี่กำลังพูดถึงเครื่องนี้จ้ะ เครื่องอบแห้งเออเพื่อนๆเรามาพูดถึงเรื่องนี้เนาะจริงๆมี่จะบอกว่าหลายๆคนถ้าติดตามช่องของมี่ก็จะเคยเห็นนะคะว่ามี่เคยทำ คลิปเกี่ยวกับอ่าตากหมูเขาเรียกอะไรหมูสวรรค์กุนเชียงหมูอ่าหมูตากแดดอะไรประมาณนี้ก็เวลาเมียฝรั่งเวลาเดินทางมาใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยตอนเราเดินทางมาเนาะเราก็ไม่รู้ไงว่าเฮ้ยในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะไปตากแดดกันนอกบ้านอะไรตากในคอนโดตากปลาบ้างอะไรบ้างแบบนี้เนาะแต่พอหน้าหนาวเนี่ยบางคนก็เฮ้ยเราอยากกินอะเราจะทำยังไงไปหาซื้อบางทีมันก็ไม่ได้มีไงอย่างที่บอกในต่างประเทศเนี่ยบางทีมีตังก็หาซื้อไม่ได้นะมันต้องเป็นอะไรที่เราทำเองแต่บางทีเนี่ยเราไม่รู้เฮ้ยเราจะไปตากแดดยังไงวะบางคนก็ใส่เข้าไปในเตาอบเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้ดังนั้นมี่จะมาบอกว่าเครื่องนี้นะคะมันเป็นเครื่องอบแห้งจริงๆต่างประเทศฝรั่งเขาจะใช้อบพวกผลไม้กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขากินกันซึ่งเราอ่ะก็มาใช้ดัดแปลงเนาะมี่จะบอกว่าเครื่องนี้นะมันจะเป็นอะไรที่มี่ใช้งานมาประมาณน่าจะ สี่ห้า ปีแล้วทนมากราคาไม่แพงหาซื้อได้ตามห้างช็อปทั่วไปเลยเนาะแต่จะบอกว่าวันนี้ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงตัวนี้มี่จะบอกว่ามี่เนี่ยใช้ตัวนี้มาอย่างที่บอกใช้มายาวนานมากแต่ทีเนี้ยเมื่อประมาณประมาณเดือนที่ผ่านเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมามี่ทำ เขาเรียกอะไรหมูสวรรค์แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆหมูสวรรค์เนี่ยมี่จะชอบกินพวกแบบลักษณะติดมันอะทีนี้พอเราตากเข้าไปในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเสียบปลั๊กไว้เนาะพอเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ทำงานไงพอทำงานเสร็จมันก็จะมีน้ำมันย้อยลงไปนี่เวลาเราล้างอ่ะเพื่อนๆมี่ล้างทำความสะอาดเนี่ย ข้างในเนี่ยมันเป็นช่องเกี่ยวกับเวลาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆเออแล้วทีเนี้ยเราล้างน้ำมันก็ลงไปข้างในพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยลงไปข้างในทีเนี้ยพอเราใช้งานรอบต่อไปอ่ะเราไม่ได้รู้ว่าข้างในมันมีอะไรเงี้ยพอเราอ่าอ่าเขาเรียกเสียบปลั๊กไปเนี่ยพอเสียบเสร็จเพื่อนเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันช็อตมันช็อตแบบไหนคือมันมีกลิ่นไหม้อ่ะเพื่อนๆมันมีกลิ่นไหม้ออกมาแล้วที่สำคัญคือมันมีไฟอ่ะเพื่อนๆต่างประเทศนี่ที่อันตรายมากๆเลยนะพอมีไฟมันออกมาแบบนี้มี่ก็เลยถอดปลั๊กกลายเป็นว่าเครื่องนี้เสียทีนี้จะบอกว่าตัวมี่เองอ่ะ พอมันเสียเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้คือมี่ไม่ได้ทำมาอีกยาวนานมากทีนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสอย่างที่บอกว่าเรามี่เป็นสายทำอาหารเราเวลาช่วงคริสต์มาสเวลาเราขอเอาของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็จะชอบอ่ะเกี่ยวกับในครัวอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็หนึ่งหนึ่งอย่างก็จะเป็นเครื่องเขาเรียกเตาอบเตาอบแบบเล็กมี่ก็ขอกับสามีเหมือนกันว่ามี่อยากได้ตัวนี้เนาะแต่ตัวนี้มี่จะบอกว่ามันพังใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมมันมีหกชั้นนะซึ่งดีๆมากๆแล้วจะบอกว่ามี่อยากได้ตัวใหม่แล้วก็อยากได้แบบนี้เลยเพราะอะไรที่มี่อยากจะใช้ใช้ชั้นของมันเนี่ยเออมาเหมือนประมาณว่าถ้าเราได้เหมือนกันมาเนี่ย เอ้ยจากที่มันมีอันนี้มันมีหกชั้นใช่ไหมเราจะได้ไปต่อคือสามารถทำได้เป็นสิบสองชั้นอะไรแบบเนี้ยแต่มี่ไปตามหาหมดแล้วนะดูในเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันไม่มีรุ่นนี้นะเพื่อนๆมันไม่มีแล้วทีนี้จะบอกว่าคริสต์มาสที่ผ่านมาจ้านี่นี่จะบอกเลยว่านี่ได้มาแล้วจ้านี่ เพื่อนๆแต่มันไม่ได้รุ่นนี้ไงพอไม่ได้รุ่นนี้มี่บอกเออไม่เป็นไรเพราะว่ามันหาไม่ได้จริงๆดังนั้นตัวเนี้ยมี่ก็จะเอาไปคือมันก็ต้องทิ้งแหละเพราะมันพังเนาะตัวเนี้ยนะคะมี่ก็ได้ที่อ่า Canadian Tire นะคะลองไปหาดูเนาะนี่จะมาแกะเพื่อนๆดูนี่เช็คไปแล้วนะนี่ก็จะมีใบรับประกันน่ะนะคะนี่ แล้วก็จะบอกว่า อย่างที่บอกจริงๆนี่อยากได้ตัวแบบตัวเก่ามากกว่าเพราะว่า มันมันสามารถ มันมันยังไม่พังไอตัวพลาสติกมันใช้ได้เราก็จะได้แบบเวลาเราตากเราจะได้ตากเยอะๆเนาะนี่จ้านะคะมาดู นี่เลยมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเออเนี่ยมันก็จะมีจะบอกว่าอันเนี้ย มีแค่ห้าชั้นอันนี้มีหกชั้นซึ่งซึ่งมันก็ห่างกันไปชั้นนึงเนาะนี่ นี่เป็นฝา นี่ นี่นะเดี๋ยวมี่บอกให้ดูว่านี่มีชั้นรองใต้ล่างเพื่อกันน้ำมันหยดลงไปแบบนี้ด้วยแล้วก็จะมีหนึ่งมีสองนะมีสาม มีสี่ มีห้า แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นตัวรองเป็นเหมือนตะแกรงแบบนี้ให้เราอีกหนึ่งก็เหมือนแบบอันนู้นเหมือนกันเนาะเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นะซึ่งการใช้งานก็ ไม่ต่างกันเลยนะคะเออแล้วก็เนี่ยนะคะคือตัวหนึ่งที่มี่เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คืออยากจะให้หลายๆคนที่ก็ไม่รู้ที่ไม่รู้นะที่มี่พูดเนี่ยก็หมายถึงว่าคนที่เดินทางมาบางทีไม่รู้ไม่รู้เรื่องนี้ตอนตอนมี่มาใหม่ๆเนี่ยมี่ก็ไปตากแดดนอกบ้านเฮ้ยมันไม่มีแดดเราอยากกินเราทำไงเราไม่รู้ไงดังนั้นมี่จะบอกว่าตัวนี้นะคะสามารถไปหาซื้อได้เราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถทำได้เราสามารถที่จะ ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงไม่ว่าจะเป็นอ่าหมูหมูอบหมูอะไรพวกที่มันเป็นแบบตากแดดอะเพื่อนๆสามารถใช้งานได้นะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเนาะถ้าใครสนใจอะนะคะก็แวะเข้าไปหาซื้อได้เนาะในช่วงจริงๆถ้าใครยังไม่ได้ของขวัญคริสต์มาสบางบ้านยังแบบว่าเฮ้ยรอช่วงเซลล์ช่วงอะไรไปดูได้มันก็จะลดราคาตลอดแต่ตอนที่มี่ซื้อเนี่ยมันเป็นราคาเต็มดังนั้นวันนี้นะคะมี่ก็เลยนึกถึงนะคะนึกถึงตอนที่มี่ใหม่ๆเนาะว่ามี่ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเนาะดังนั้นวันนี้มี่ก็เลยอยากเอาเรื่องนี้มาแชร์นะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะยังไงก็ถ้าใครจะเดินทางไปไหนก็เดินทางปลอดภัยเนาะช่วงนี้มี่ก็จะทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูมากขึ้นนะคะยังไงก็วันนี้มี่ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของมี่นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้นะคะมี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ